ลุงป้อม ส.หน้าวังนะครับผมนี่เมนูก็ประมาณนี้ อยากมานานแล้วไม่มีโอกาสมาแล้วที
แล้วแต่
อ๋อ
คนหมู่บ้านก็มาซื้อเลย
อืม
บางทีถ้าเขาไม่มีคนดูก่อนว่าข้างในเขามีโต๊ะไหม
ครับผม อ๋อ
ถ้าไม่มีโต๊ะก็รอก่อน
อืมขายดี
เราค่อยโทรไปบอกเขาโทรไปบอกแล้วเราให้
อืม เพราะว่าตรงนี้มันไม่ค่อยมีที่จอดด้วยอะเนาะมันต้องหาที่จอดนิดนึง ร้านที่ลุงป้อมชอบมากินนะครับผม แม่ค้ายังสาวๆอยู่ <laughs> นี่ครับผม อัน สั่งต้มยำไปนะครับผม ต้มยำหลายๆอย่างนะมีกระเฉดก็มีดังๆก็พวกสุกี้แห้งพวกอะไรครับ ก๋วยเตี๋ยวผัดกะเพราพวกไก่มีหมดเลยนะครับผมเนี่ยเย็นตาโฟ ข้าวต้ม นะครับผมลองแวะมากินได้นะครับผม หยุดทุกวันพุธเนาะเปิดทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มครึ่ง นะครับ ส.หน้าวังนะครับผม เปิดมานานแล้วเหรอครับ
20 กว่าปี
20 กว่าปีแล้วอ๋อ
แห้งหมูเฉดทะเล
เชื่อชมชี นะครับผม
ไม่มีมีแต่น้ำแข็งเปล่า